รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สบู่แบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อน
ไพบูลย์ต้นคิดผลิตความอร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่แก๊งสามซ่าของเราสามคนค่ะ
ที่เราจะเฟ้นหาร้านเด็ดร้านโดนร้านดังทั่วไทย
มานำเสนอแบบว่ายกร้านทั้งหมดมาตั้งไว้ที่นี่เลยค่ะในรายการสามซ่าพาแซ่
จาก สามซ่าพาแซ่
บ
บ ถ้าก็แซ่บแล้วแต่ว่าของกินวันนี้แซ่บหรือเปล่าคะพี่บุ๋มค่ะ
ต้องแซ่บอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญนะคะนอกเหนือจากร้านอาหารดังๆโดนๆนะคะที่จะยกมาในรายการแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ยังจะมีของรางวัลแจกให้คุณผู้ชมอีก
วันนี้นะคะใครที่ตอบคำถามถูกท้ายรายการนะคะเรามีหม้อทอดไร้น้ำมันจากไฮเออร์มอบ
ถูก
น
ให้จ้า
ต้อง Facebook Fanpage นะคะสามซ่าพาแซ่บเดี๋ยวดูจนจบแล้วไปรอที่
ะ
Facebook ได้เลยค่ะ
อ่ะถูกต้องนะคะโดยเฉพาะร้านอาหารในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านที่ดังมากๆคนจะกินเนี่ยนะต้องไปยืนต่อคิวยี่สิบกิโล
อืม อันนี้ไม่ได้เวอร์เพราะว่าเขาขายดีมากยอดขายของเขาเนี่ยวันหนึ่ง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ลูก
คุณพระวันนี้เป็นบุญปากอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะจะได้ชิมกันในรายการนะคะแต่ว่าตอนนี้น้องลูกปัดรออยู่ไปดูบรรยากาศร้านนี้กันก่อนค่ะ
ค่ะ
แช่ดาตอนนี้ลูกปัดอยู่ที่ตลาดท่าน้ำนนท์ตลาดที่ขึ้นชื่อว่ามีของกินอร่อยเยอะมากๆวันนี้จะไปกินอะไรตามไปเลยค่ะ กุยช่ายเจ็ดสีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ปัดก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงอร่อยขนาดไหนนะคะ ต้องมาสั่งค่ะจัดเลย กุยช่ายหนึ่งชุดค่ะ
กุยช่ายเจ็ดสีสุดยอดร้านดังแห่งท่าน้ำนนท์โดดเด่นด้วยสีสันที่สวยงามของไส้สีต่างๆที่มาจากวัตถุดิบด้านในไม่ว่าจะเป็นกุยช่ายแครอทเห็ดหอมมันแก้วกุ้งแห้งฟักทองเผือกหน่อไม้และกะหล่ำปลีม่วงผสมคลุกเคล้ากับแป้งสูตรพิเศษของทางร้านนึ่งสุกกำลังดีราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดที่รับรองว่าใครได้ทานต้องติดใจ
แซ่บมากค่ะแม่
กุยช่ายเจ็ดสี ขอโทษจริงๆดูอลังการงานสร้างมากนะคะและขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะคุณอ้อยกับคุณนัทสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือร้านนี้พิเศษจริงๆนะคุณเพราะว่าเป็นร้านเล็กๆนะแต่คนทำงานเนี่ยตุบตับตุบตับตุบตับยี่สิบคนเปิดเปิดมานานหรือยังคะ
แล้ว
ประมาณยี่สิบกว่าปีได้แล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปี
แล้วอันเนี้ยหนูอยากรู้ว่าสูตรเอามาจากไหนคะคุณแม่
มี
อืม
อันนี้สูตรพี่คิดค้นเองได้แรงบันดาลใจจากลูกค้าลูกค้าประจำอ่ะค่ะก็ทำไมไม่ลองทำกุ้ยช่ายนึ่งดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเป็นน้ำมันอ่ะแบบทอดทานมากๆเขาก็ไม่ชอบอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ดีไม่ healthy
อ๋ อ
อืมก็เลย
อืมอืม
ไอ้นึ่งกับปกติคือเห็นคนนึ่งทั่วไปแต่ทำไมของเรามันเป็นก้อนเล็กลงแล้วก็มีหลายสีอย่างเงี้ยจ๊ะ
เราเราไม่อยากทำให้แบบเหมือนที่อื่นนะคะกุ้ยช่ายเนี่ยมันจะเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคะแต่อันนี้เราอยากทำเป็นแบบแปลกๆกว่าคน
ค่ะ
อ่ะ
อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คืออันนี้ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะเป็นร่องนิ้ว
เป็นร่องนิ้ว
เป็นร่องคือ
ใช่จ้ะ
ก็คือใช้คนปั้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 นอ่ะเริ่มแรกคือจากกุ้ยช่ายอย่างเดียว
จริงๆนี่
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วมายังไงทำไมกลายเป็นเจ็ดสีเจ็ดสันขนาดนี้นะคะ
แล้วเพิ่มมา อืม
ก็ตอนแรกตอนแรกเป็นกุ้ยช่ายเนี่ยมันจะเป็นปกติแล้วสูตรดั้งเดิมจะมีแค่สี่ไส้นะคะก็
ค่ะ
เออเออ
จะมีมีเผือกมีหน่อไม้มันแก้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแบบทั่วไป
ค่ะ
อ่า
ทั่วไป
มีอยู่สี่ไส้ปกติ
ทั่วไป
อืม
แล้วเพิ่มมายังไงอีกสามคะ
ก็พี่ก็อยากให้มีสีสันมากกว่านี้แล้วก็อยากให้มีลูกค้าแบบให้ลูกค้ามีแบบเอ่อ
อ่า
รสชาติที่เลือกบ้างอะไรเลือกได้
ค่ะ
ค่ะ
เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วเพิ่มอะไรมาอีกสาม
ก็เป็นแครอทใส่เห็ดหอมแล้วก็มีฟักทองแล้วก็มีกะหล่ำปีม่วงค่ะ
อืม
อ๋
อื
อ๋ออ่ะ
อ
หมดเลยอ่ะ
มน่าทานหมดถ้าอย่างนั้นลิตาขออนุญาตโซยคำแรกแบบ
อืมอืม
original ที่สุดนะคะคุณโซยจ้ะ
ใช้คำว่าโสย
อืม
อื
เป็นไง
ม
แม่เป็นแบบดั้งเดิม
อร่อยจริง แป้งบาง
อืม
หนึบเหนียวไม่ได้อร่อยแค่ไส้นะแต่ว่าน้ำจิ้มก็อร่อยนะพี่บุ๋มนะ
นี่กินเข้าไปนะบอกได้คำเดียวนะคุณผู้ชมอร่อย
ว่า
อันนี้อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้เป็นมันแก้วกุ้งแห้งค่ะ
มันแก้วกุ้งแห้ง
อืม
อืม
คุณแม่คะคุณแม่หนูถามคำถามสำคัญคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
คือจะบอก ค่ะ
ได้
หลานที่มาด้วยกันพูดได้ไหมคะ ฮะ
ทำหน้าที่อะไรในนั้นบ้างอะ
หนึ่งอืม อืม
อ๋อผมก็จะคอย
รับออเดอร์
ช่วยเหลือเรื่องการพวกตลาดอะไรเงี้ยครับผมเรื่องการรับออเดอร์จัดออเดอร์อะไรเงี้ยให้ป้า
จริงเหรอ แสดงว่าเดี๋ยวนี้มีออนไลน์อะไรอย่างงี้ปะใช่ไหม
ใช่ครับผมจะจะมีเพจ Facebook ในการสั่ง
อืมแล้วสั่งล่วงหน้านานไหมกว่าจะได้สมมติเรา
แบบว่า
อืม
จะสั่งเยอะๆอย่างเงี้ย
หนึ่งวัน
ก็ต้องจองคิวหนึ่งวันครับผม
ฮะ
อืมจองคิวหนึ่งวัน
ใช่ครับเพราะว่าทางร้านเราจะมีออเดอร์ทุกวัน
คือร้านเปิดกี่โมง
อ่าหกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
แต่ต้องของต้องเตรียมก่อนนี่
ของนี่คือเราจะเตรียมทั้งวันนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ทำไว้ทีเดียวคือถ้าอันไหนหมดเนี่ยเราก็จะ
อืม
ทำเรื่อยๆอ่า
ให้ทางบ้านอ่าทำออกมาเรื่อยๆคือวัตถุดิบที่เราห่อเนี่ยเราจะมีออกมาเรื่อยๆร้อนๆออกมาใหม่ๆเลยค่ะ
โอ้โ
โอ้โ
นี่
ห
ห
ถ้าอย่างนั้นถามเลยถามถามหลานดีกว่า
เออ
ค่ะ
จริงไหมที่หนึ่งวันน่ะคุณเคยขายได้แปดพันถึงหมื่นลูก
จริงครับ
เฮ้ยมีแฟนหรือยังอ่ะสนใจแม่ลูกอ่อนเปล่าฮะ
ไหม โห
เดี๋ยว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 เอาอ๋อ
เราอะยังมีอยู่เขาอะยังไงก็ได้
รายได้เชียวนะ
วันละแปดพันถึงหมื่นลูกเอาเอาคำนวณรายได้คร่าวๆต่อเดือน
อืมอืม
ประมาณ
ประมาณ
หกหลักหกค่ะ
หก
ว้าย
หกหลัก
หนึ่งกล่องของเรามีทั้งหมดกี่ลูกและราคาเท่าไหร่คะ
อืมกล่อง
อ๋อมีสิบสองลูกครับผม
สวัสดีค่ะเออหนึ่งกล่องมีสิบสอง
ใช่ครับผมคือสามารถขาไส้กันได้
อืม
ราคาเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทครับ
โอ้ขายถูกมากอ่ะ
ก็ไม่แพงและอร่อยขนาดนี้ต้องบอกคุณภาพมาก
แล้วที่สำคัญในร้านนี่นะคะนอกเหนือจากกุยช่ายแล้วนะคะมี ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็ขนมจีบกุ้ยช่ายนี่คือเราจะขายมาพร้อมกันเลยสามอย่าง
อืม อืมแล้วอย่างขนมจีบขายยังไงคะกับก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ย
ขนมจีบก็กล่องหนึ่งก็จะมีสิบลูกค่ะสี่สิบบาท
ค่ะ
เตี๋ยวหลอดนี่ชุดละสามสิบห้า
เดี๋ยวไหนเราบอกว่าเรากำลังควบคุม
ไหนบอกคุมอาหาร
ก็กินก๋วยเตี๋ยวหลอดมาก
อืม อืม
ไส้เยอะ
อืม
อืม
เครื่องแน่น
อืม
นี่
แล้วการปรุงของเขาเนี่ยกลมกล่อมกำลังดี
น้ำราดอร่อยมั้ย
ไม่เคยกินกะหล่ำม่วง
เป็นยังไงบ้างคะ
แต่หวาน
อืมเหรอ
ใช่ใช่ครับ
หวาน อร่อยหอม
แต่กินเสร็จแล้วแม่จะไม่ค่อยมีแรงทำรายการนะ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
กระหล่ำง่วง
อันนั้นอืม
ง่วง ไม่ใช่ง่วงลูก
มีคนในแวดวงการบันเทิงไปกินบ้างไหมคะ
มีค่ะมีเบลล่ามีหลายคนนะคะแต่จำ
เบลล
อืม
ไม่ได้มีเบล่ล่ามี
า
ตอนนี้ก็มีปนัดดาเพิ่มอีกหนึ่งละเดี๋ยวก่อน
ก็
สำหรับช่องทางการสั่งซื้ออย่างเงี้ย ทางช่องทางออนไลน์ตอนนี้ซื้อได้ทางไหนบ้างคะคุณนัทคะ
อ๋อก็คือทางเรามีเพจ Facebook นะครับที่พิมพ์ว่ากุยช่ายเจ็ดสี
อืม อืมสั่งทางเฟซบุ๊กได้เลย
ได้เลยครับ
แล้วเวลาจะไปจอดรถตรงไหนได้บ้าง
อ๋อทางที่จอดรถจะมีริมน้ำอะครับท่าน้ำนนทบุรีอะครับวนหอนาฬิกานิดนึงแล้วจะมีทางเบี่ยงซ้าย
อืม อ่าไปทางซ้ายจอดเสร็จก็ข้ามกลับมา
ได้ใช่ครับผม
อ๋อ
อืม
โทรโทร
ต้องรถแน่นอยู่ตรงนั้น
แต่โทรออนไลน์อาจจะง่ายกว่านะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ใช่
ไม่ต้องยืนรอแต่ถ้าแต่อยากได้ของดีก็ต้องรออันนี้ก็พูดกันตามตรงเพราะว่าของอร่อยคนยอมรอนะ
อืม อืม
อืม
จริงๆอ่ะ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
อ่ะให้คุณนัทฝากร้านเลยค่ะ
เชิญฝากร้านเลยค่ะ
ครับสำหรับร้านเรานะครับอยู่ ที่ท่าน้ำนนท์นะครับตั้งอยู่ตรงหน้าเซเว่น
ค่ะ ค่ะ
สังเกตดีๆจะมีหอนาฬิกาครับผม
อืม
แล้วช่องทางการติดต่อมีสองช่องทางครับ
มีทางไหนบ้าง
มีทาง Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับผม
ค่ะ
Facebook ก็พิมพ์
กุ้ยช่ายเจ็ดสี
ว่ากุยช่ายเจ็ดสีส่วนเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ แปด และ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สี่ หก ศูนย์ ครับ
อ่ะเบอร์จดไม่ทันเราขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะคือขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณที่มาให้เราได้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วการทำอาชีพแบบนี้รายได้เนี่ยไม่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ค่ะ อ่ะถูก อืม อืม ใช่
ถ้าคุณทำของอร่อยจริง
ใช่
คุณสู้เลยค่ะคุณลุยเลยค่ะแล้วคุณจะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้
อืม ถูกต้อง
ลูกค้ารักมากมายขนาดนี้เป็นกำลังใจต่อไปขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม
ขอบพระคุณ
กุยช่ายเจ็ด
ขอบคุณค่
นะคะ
สีค่ะ
เดี๋ยวจะตามไปชิมนะ
ะ
อร่อยจริงๆ ถูก
อร่อย
จริง
ปากมากๆเลย
มากขอบคุณค่
อร่อยมาก
แต่ไปเนี่ยต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะ
ะ
ตรงหอนาฬิกาที่เขาขายอยู่เนี่ยนะนาฬิกาเรือนนั้นน่ะเดินไม่ตรง
จ้ะ ทำไมอ่ะ
เดินไปวงกลม ไปช่วงหน้าดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะ
ค่ะ
เรามีคุณพ่อลูกอ่อนนะคะ ที่เขาดูแลตัวเองดีมากและที่สำคัญดูแลคนรอบข้างดีด้วยเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ค่ะ อืม